I was riding shotgun with my hair.
สวัสดีค่ะ I Love to Go Hip Thailand วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอร่อยกันอีกแล้วค่ะ ที่ร้าน Blooming Season ค่ะ ร้านเขาก็จะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองซอยสมาคมชาวปากใต้ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในร้านกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆร้านพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นการตกแต่งสไตล์ English Country ค่ะ ภายในร้านเนี่ยก็จะเน้นเฟอร์นิเจอร์สีโทนขาว ที่ผนังเนี่ยก็จะเป็นวอลเปเปอร์ลายดอกไม้เล็กๆ สีสันก็ออกแนวพาสเทลอะค่ะ ถ้ามองออกไปข้างนอกก็จะเห็นว่ามีชิงช้าสีขาวประดับโมบายดอกไม้ตั้งอยู่ ส่วนหน้าร้านเนี่ยก็จะมีสวนค่ะ แล้วก็มีต้นไม้นานาชนิดเลย ให้ความรู้สึกเขียวชอุ่มแล้วก็ดูสดชื่นมากเลยค่ะ
When I should have. And when I got home,
ซุปกุ้งค่ะ ความเด็ดของเมนูนี้ก็จะอยู่ที่ความหอมของซุปกับเนื้อกุ้งที่หวานอ่อนๆค่ะ
สลัดกุ้งย่างสไปซี่ค่ะ จานนี้คอคนไทยเลยนะคะ เป็นสลัดผักทานกับกุ้งย่างเสียบไม้ หอมเครื่องเทศ จุดเด่นของเมนูนี้จะอยู่ที่น้ำสลัด เป็นน้ำจิ้มพริกตำราดคลุกเคล้าไปมาพร้อมรับประทานเลยค่ะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ด้วยความเข้มข้นของครีมซอส บวกกับกลิ่นหอมของเบคอน เสริมให้เมนูนี้น่าทานทีเดียวค่ะ ใครที่ชอบทานรสเค็มหน่อยก็แนะนำให้เหยาะเกลือเพิ่มสักนิดนึง จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ
แซลมอนครีมซอสค่ะ เป็นปลาแซลมอนย่างราดครีมซอส พร้อมเครื่องเคียงด้วยผักต้มแล้วก็ hash brown จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่ครีมซอสรับประทานพร้อมกับปลาแซลมอนค่ะ ให้รสชาติกลมกล่อม ตามด้วย hash brown กรอบนอกนุ่มใน
กุ้งทอดซอสส้มค่ะ เมนูนี้จุดเด่นก็จะอยู่ที่ซอสครีมหอมกลิ่นส้มค่ะ พอเราทานกับกุ้งทอด รสชาติหวานอ่อนๆของเนื้อกุ้ง ผสมกับความเปรี้ยวนิดๆของซอสส้ม ก็ทำให้อร่อยกำลังดีเลยล่ะค่ะ เค้กนมเย็นค่ะ เค้กสีชมพูพาสเทลหวานแหววทีเดียวค่ะ ชอบตรงที่เนื้อครีมนุ่มๆ หอมกลิ่นนม และรสก็ไม่หวานจนเกินไปค่ะ
เค้กชาเย็นค่ะ เมนูนี้นะคะ น่าจะเรียกว่าเป็นเค้กแบบ Creative Homemade ค่ะ เขาทำเค้กเลียนแบบชาเย็น ไม่หวานจนเลี่ยน แถมยังได้กลิ่นชาเย็นอีกด้วย น่าลองนะคะ
เค้กช็อกโกแลตฟัดค่ะ ความโดดเด่นของเมนูนี้จะอยู่ที่เนื้อเค้กนุ่มๆ บวกกับหน้าช็อกโกแลตที่เข้มข้นค่ะ ผู้รักช็อกโกแลตไม่ควรพลาดนะคะ
บลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะ รสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานเกินไปสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบลูเบอร์รี่ชีสพายอยู่แล้วนะคะ ถ้าได้มาร้านเนี้ยก็แนะนำให้สั่งนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะกับร้านน่ารักน่ารักในบรรยากาศสไตล์สวนอังกฤษ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนต้องขอตัวไป enjoy eating กันก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปอร่อยที่ไหนนั้น ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I play it again.